ไหนวะ
ไม่รู้
เฮ้ยสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องแซงคิววายวันนี้ทุกคนก็อยู่กับช่องแซงคิวนะครับ วันนี้มาเรามาอยู่กันที่ไหนครับ
อยู่สาไทยครับ
ใช่สาไทยใช่ไหมครับ ครับ วันนี้เรามากันสามคนนะครับเรามาแบบว่า ชมวิว สาไทยก็ไม่ค่อยมีคนนะครับช่วงนี้นะ
โชว์วิวปะ
นี่ มันก็จะมืดๆหน่อยนะเดี๋ยวเราจะพาไปดูวิวข้างหน้านะครับเดี๋ยวจะซูมให้ดู มันก็มันไม่มีอะไรหรอกนะมันก็แบบเป็นตึกเป็นบ้านเมืองอะนะครับทุกคน ลมก็แบบเย็นๆนิดนึงนะตรงนี้นะ เนี่ยเนี่ย โห นี่นะครับนี่ก็เป็นวิวฮะ
ได้ ที่จอดรถเฉพาะรถพ่วงข้าง
เฮ้ยมันมีแบบนี้ด้วยเหรอครับทุกคนที่แบบจอดรถเฉพาะแบบรถซาเล้งและพ่วงข้างอ่ะผมเพิ่งเคยเห็นนะครับเนี่ย ใช่ไหมครับ
ครับใช่ ไปเลย
<laughs> นี่เออวิวมันก็จะประมาณนี้ทุกคนมันก็จะแบบว่าเห็นไหม เห็นไหมโอ้โหมันก็จะแบบว่า มันก็จะมีแต่ตึกนะ เนี่ย ทำอะไรครับเนี่ย ทุกคนครับตอนนี้แบบว่าเราเจอแบบว่าสวยงามมากเลยนะครับเป็นแบบว่ามัสยิดใช่เป็นมัสยิดนะครับแบบโคตรสวยงามเลยสวยงามไหมครับเพื่อนๆ
มองเห็นตาอะไรเชี่ย
เนี่ย สวยงามไหมครับสวยงามไหมครับ
สวยงามครับ
หมายถึงมัสยิด
ใช่ครับสาวข้างล่าง
นี่นะครับมัสยิดดูโหกล้องซูมแบบโคตรเยอะนะครับ โหดูครับแบบโคตรสวยเลยนะเหมือนแบบว่าในเทพนิยาย เห็นไหมเออมีแบบรถอะไรเนี่ย รถขับไปแล้วนะครับขับไปแล้วคนดูครับเพื่อนทิ้งผมนะครับ ทุกคนก็ดูนะครับ ดูดิ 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 ไอ้เชี่ยทิ้งกูทุกคนแล้วก็
เชี่ย
เลิกทำเองก็เลิกนะครับ
เชี่ย
กำตามทันไงดูดิโหมันก็จะแบบย้อนแสงนิดนึงนะ นี่ทุกคนแบบว่าปกติรถมันจะจอดเต็มเลยนะแต่ตอนนี้คือไม่มีรถ
ต้องบอกว่ารถเยอะมากแล้วแล้วสูบและแล้วหันไปดู
ถ่ายอะไรเนี่ยนี่กูถ่ายอะไรอยู่เนี่ยถ่ายเป็นแบบว่าวกสั้นๆเดินเล่นนะ ก็เออ <laughs> ตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้นไหนวะ
ชั้นสาม
ชั้นสาม
ชั้นสองไอสัตว์ ก็นี่ชั้นสาม ไม่แต่
อ้าว
ชั้นสอง รถอะชั้นสอง สองดี อันนี้ชั้นไหนนะ
มาตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้นหนึ่งนะกูก็ไม่ค่อยมาถูกเหมือนกันนะนี่โหย้อนแสงอ่ะทุกคน
โอ้ว้าวหันหันหลังหันหลังเพื่อน
ไม่สั่นด้วย
หันหลังนี้
เออ ไม่ย้อนแสงนะครับแต่ว่า แต่ว่าน่ากลัวทุกคน
เลยแซงคิวเราซื้อน้ำก่อนไหม
ฮะ เดี๋ยวเราไปซื้อน้ำกันนะครับเพื่อนๆดูแบบบรรยากาศดิเหมือนหนังผีอะทุกคน เคยดูป่ะหนังผีอะหนังผีหนังผี นี่เพื่อนใหม่นะครับชื่อชื่ออะไรครับย้อนแสงย้อนแสง
อ่ะ อ่ะ
ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับผมชื่อจอมครับ
ใช่ครับจอม นี่มึงใครวะมึงคือมึงคือใครครับ
คนหล่อครับประจำช่อง
ใช่ครับใครก็ไม่รู้นะผมเจอข้างบนอะ <laughs> แล้วตอนนี้เราอยู่กันที่แบบชั้นหนึ่งแล้วนะ
รถเยอะมากเลย
รถเยอะมากเลยนะครับดูครับ ของผมหมดเลยเอ้ยไม่ใช่